ทถ้ำลำโขดใบเป็นตัวกูโนเวมบาลฟาจากคณะกับทางสนาตักิเพือละอมนี้อากาศนาชินคบบตริมคบปุยยาสิกองสีขรกาบเนเปิลน้ำขรกาบชินบราดาฮุบเับกาบเที่ติสิกองสีขรกาบ ทางซอมรีทายดึกแต่ลาอุททางยากละอมสิกองซีขรกาบโลสิจ้องอทูวเวงะเปลิลน้ำทางคลลีคอลูตาดังลาบางงามอตูกุตีอามีเคขแค่ขอขอคอเก็บกระทอนไทยเสงแต่ลาเช่นบราดาฮุบโลอุททางลาสิกองซีขรกาบเคขแคตาเอาตุบาลทาณิกุลนิรุกนีนาแตรียมขปุยกะแต่เย็นค้าลายยาเย็นหิสมรุกเลปสริยขาขรกาบทางยงาไทาย มันย่องในอัฐบทิลติแต่เพลิลงาตีฮีกับบังลาสกังสีขลกาบทางยีลีไทยแห่ท้องนี่แหละกุลงาอุตบัลนิคุลนิควานนีน่ตดิมขคบุยลำโล่ต่งินเบนลาสจังทูแต่ลามิงลาอมอากาอุเทวิงาสกังสีขลกาบทางซอมลีไทยแห่ดึกตีเตะขตุกนลงาวิกเกยงสกองสีขลกาบขอเมื่ออมตลาอุลทางยากลาอม อันหีนาชินกบลฮะคากปุยลัมโลเมงกวาอกะทานาอะกอมลกลุงวังซาเตงาปิลนามคักกับซีเดพะคากะเกตาสิกองสีคักโลทองนี้แลกุลงาโนเวมเบอร์นิงาเทมเบนาอปันติอะกาโดงาစီဒီပခါကခါကပ်လှန်ပခါဒူတလာမင်းလာအုံးဟေကာအုလ်သန်းနေတူကိုက်တီခါကပ်ဘန်ကာအကဒုခေအု หคาเป็น่ยนนำถังประคัดโลชินวลเต่งลาทุยหักคาหมดพีลงปุยเบนลาโอมหลดลุงวังซาเติงกาอากูสีรดะหัคาเกยประคัดเฮตาหักคารุนสางาโอมสกองสีขรกาบกระโลอปันติอากาอูแตลามิงลาโอมสีรษะหากคาเนสกองสีขรกาอากาอุเทโดงาหลกลุงวังซากาเป็น่ยนนำเคกสังลาเบโยงุขัลเคลูแตลามิงลาโอม ปฐุมนามาควีขตุงเงเพเปงกะเปิลนำขราบลาเกมซีเดบอโชโลอุตบาลสักัดคุยยาอเจนตาทาสังยัดท้ายบึงมือลาเปิลนำทางยินฮีเลสุ่รสิทธเมดิการ์ดเช็คอัพสายตี่ตุยซีเอพีกุทยแตลามิงลาอมอุตบาลนิกัดลำเกลุสัมทุมนิกัดฮิลสักัดคุยยาซีเดบอชโลเปิลนำครับลาเกอมสมลีเลเปรกอเจนตา ยาเลปลีพิลนามสมรุกเลพสรีวังสักุกะ์กับพิลนามสมรุกโฮมาทางยินฮิเลสมสรีพสรีไทยตุยสีอัดเป็กกัไทยเจลาศิระเบชโอลุอุลทังชาเทเฮกับังลาพิลนามกับคำลาตุยสีเปกนกไทยฮามอังเงอตุยสีเน่บ่มนากกัเปี๊ยพิลนามใบเตงา กมงายุ่เทาสีดบเฉาโล่คุยสีดบเฉาเหตามักคุยคตุงงเพเปิงกะาขัลอกตุกรีวอลูชันอากาศไซอคอร์นิเซชันพักดลลาอมเทเฮคุสนายิกันบีหักงส์ันเบนลาขั้ลจีบลักโลสก้าวซีขรกาบคักเน่อลาเลนอามีคักเน่บุญโยงุเทติขัลอกตุกเปิลน้ำขรกาบคักเท่าไมิงลาออมอลีนา <laughs> มาเลเซียรัมมานูคลาอุตบัลซาขัดคุยาด็อกิวเมนต์กัคือปอกุลพิลนามยาเล็บคูลตักุติตักุคุยาชินพิลนามสมงาไซทุ่มวันตลาดมาเลเซียมีมาแอสวซชเชนเน MMA โลอตัวอี MMA อุลทางฮูดนากัคือโลอัวอีตาอตุกุคุยาชินพิลนามทางสมงาไซทุ่มตีเทียอตุกุคือคำลามาเลย์มิกรชัชนกับอาห์มซาคเนกมฮูเทีตีทีคันนาคืออุปง atu khu khamla tyayonga royal ka nga khu kham ko bomna ka khu u tala athui document ka khu pate atu khlang he te he ka la ga yat mai thai talam kho thui thong ni le kuleng a autobal lakhat khuya malaysia rama document khu mula kom thang thong katli thum thai kho atu gu tala malaysia myanmar association mma lo oltang tha ngana ไทยเล่นรำแบงคอกกับปุยลุมพินีสตาเดียมมาสัยวันเฟรดดี้ไฟวันทามสอถึงนึเลยหลังนับไปยเมียนมาไฟตาทางปฐุมเฮทุ่มละโอมตีตะคุยยามีมาไฟตาเฟโรนิกาเนสู้นองอุโอตานาดังคอยตลามิงละอมเมียนมาฮกตาไฟตาเวนโรนิกาเฮต้าจีน่าฮกตาไฟตาลิมินคูรีเนถึงคอยตีร้องทรีฮิลถึงค่อยไปยาริฟรีกะอภรรย์เน ရန်ရောနီကာလူတာနာဒံတလာမိင်္ဂလာအုံးမြန်မာဖိုက်တာဆူနောင်းဦးဟဲခေါ်တိုင်းဖိုက်တာမိုင်ဆိုင်နိုင်နဲ့သထတာဟွိတီဆူနောင်းဦးလိုရဖရီကအမတ်နဲ့တာနာဒာမြန်မာဖိုက်တာတန့်စင်ဟတာသီခါသထကပိငီဟဲထုံလအုံးဝန်ဒီဆုင္တလာအောလ်သံရက်လအုံးမော်ပီထံအောလ်သံကန်တုန်ခက်ဆိုးဆာလအုံးငိုင်းနကခုစွာဒီငုစဲနမောင်ဘိဒုံစဲ Between the we be